ท่านผู้มีเกียรติครับ การแสดงชุดต่อไปนี้จะนำท่านดำดิ่งสู่โลกแห่งความมหัศจรรย์อัญมณี ที่เปรียบเสมือนพลังอันงดงามของสตรี อัญมณีแต่ละชนิด สะท้อนถึงคุณลักษณะอันโดดเด่น ทั้งความแข็งแกร่ง ความอ่อนโยน ความมุ่งมั่น เช่นเดียวกับสตรีกลุ่มพระศรีสุริโยไทย ที่ได้รวมพลังอันหลากหลายมาสร้างสิ่งที่ดีงามเพื่อสังคม การแสดงชุดนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงได้แก่ มหัศจรรย์แห่งโรตารี่ มหัศจรรย์อัญมณี และมหัศจรรย์พลังสตรีพระศรีสุริโยไทย เพื่อถ่ายทอดความงดงาม และคุณค่าอันเป็นนิรันดร์ของอัญมณีและสตรี
A performance that reflects the exquisite power of womanhood. Each gemstone mirrors qualities of strength and grace, like the women of Phra Si Suriyothai, who unite to create positive change. This show in three segments, the Rotary Magic, the Jewels Magic, and the Phra Si Suriyothai Women's Power Magic, will reveal the timeless beauty of both jewels and women. Please enjoy!
Enjoy ครับ
The Wonders of Rotary มหัศจรรย์แห่งโรตารี พระแพรวอันดวงแก้วแวววาวสดสีงามหลายหลากมากนามนิยม นิลการมุกดาบุษราคำคม น่าชมว่างามเหมาะสมดี เพชรน้ำหนึ่ง งามซึ้งพึงเป็นยอดมณี ผ่องแผ้วสดสี เพชรดีมีหนึ่งในร้อยดวง ความดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คน ทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่ห่วง เจ็บสวงหน่วงใจให้รู้ทน รู้ กลืนกล้ำ เลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบต่อผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย
ไทยทั้งพ้องครองใจสดุดีพระนางทุกคนควรจดจำชั่วกาลนาน เอกสตรีพีกายไม่เคยกลัวภัยพานปรารถนาให้ไทยเราชูชาติเชิญ ยอมอุทิศกายใจเพื่อไทยทั้งมวลเพราะเป็นห่วงแผ่นดินที่ให้กำเนิด อดีตการนานมาแม้รบราเผชิญถึงตัวตายให้ชาติยืนยาว พระแม่เมืองคนดีสุริโยไทยแม้เผชิญภัยใดไม่เคยลืมวันพระแม่เมืองคนงามวี กรรมกล้าหาญเปรียบปานชายชาญชาตรี อนุสรณ์เตือนใจเราไทย ทั้งมวลทุกคนควรจดจำไว้ชั่วชีวี สละแม้ชีวาเพื่อประชา สุขีพ้องชาวไทยสดุดีวีรกรรม
มหัศจรรย์พลังสตรีศรีสุริโยทัย
มหัศจรรย์แห่งโรตารีคือคุณ มหัศจรรย์แห่งโรตารีคือคุณ
Our Rotary dreams come true. The magic of Rotary is you. แค่เรียนเติมเต็มความฝัน มหัศจรรย์แห่งโรตารีคือคุณ มหัศจรรย์แห่งโรตารี คือคุณ